แซ่บจี๊ดลิซ่าBLACKPINKกับแฟชั่นเปรี้ยวเหนี่ยวใจ ไอดอลสาวลิซ่าBLACKPINKขึ้นปกนิตยสารชื่อดังฉบับเดือนสิงหาคม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสถานะเสน่ห์ของเครื่องประดับซีลีนและแฟชั่นชั้นสูง ในภาพปกนิตยสาร ลิซ่าอวดอารมณ์ทางศิลปะที่แตกต่าง อวดเสน่ห์ความเผ็ดความแซ่บ แสดงถึงความมั่นอกมั่นใจอย่างไม่เกรงกลัวของเซลีน